ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินไปด้วยกันนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็มาในของตัวเว็บไซต์นะครับ CoinMarketCap นะครับ ถ้าเรียกชื่อเพจยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าในของตัวเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับที่เรียกว่า ประมวลผลนะครับ การซื้อเหรียญคริปโต หรือว่าสำหรับใครที่เป็นสายเทรดคริปโตเนาะหรือว่าซื้อขายนะครับในของตัวเว็บไซต์นี้นะครับจะช่วยประมวลผลว่าตอนนี้ในณปัจจุบันนี้ในของ เหรียญไหนนะครับมีการซื้อมากที่สุดและมี volume เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ในของเว็บเทรดไหนเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสมัครนะครับว่าในของตัวเว็บไซต์ CoinMarketCap นี้นะครับว่าสมัครกันยังไงนะครับ โอเคและสำหรับใครที่อยากมาสมัครแล้วก็อยากดูว่าในของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ การซื้อขายในณปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาสมัครด้วยกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่สมัครก็อาจจะยังไม่สามารถดูนะครับว่าการซื้อขายในณปัจจุบันในของเหรียญคริปโตเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็อาจจะยังดูไม่ได้ทั่ว ครบทุกฟังก์ชันนะฮะ โอเค เราก็ไปสมัครกันเลยนะครับผมก็จะไปกดลงไปตรงที่3ขีดนะฮะ กดเข้าไปอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะซึ่งผมหาคลิปหลายๆคนสอนมาผมก็หาไม่เจอนะว่าการสมัครในของตัวเว็บไซต์นี้สมัครกันยังไงผมก็หาไม่เจอเลยถ้าผมทำตรงไหนผิดพลาดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ในของตัวเว็บไซต์นี้นะฮะ อย่างแรกเลยถ้าใครเข้ามาแล้วมันเป็นในของภาษาอังกฤษนะครับของใครที่เป็นภาษาอังกฤษอยากแปลเป็นภาษาไทย ก็แนะนำให้เรามาในของตัวGoogle Chrome นะครับ ใช้ในของตัว Google Chrome แปลภาษาให้เรานะครับถึงจะง่ายดีเนาะ การแปลภาษานะครับถ้าเรามาในของ Google Chrome แล้วนะครับมันจะมีในของ3จุดข้างบนนี้ หรือของใครจะเป็นลูกศรสีแดงๆนะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาปุ๊บมันจะมีคำว่าแปลภาษานะครับก็ให้เราทำการแปลภาษาเลยนะครับง่ายต่อการสมัครต่างๆแล้วก็ทำธุรการต่างๆของเรานะครับ โอเคแล้วก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับพอเรากดมาจาก3ขีดเมื่อกี้เนาะ แล้วให้เรากดไปที่สร้างบัญชีนะครับ โอเค ก็กดเข้าไปนะครับแล้วรอสักครู่หนึ่งนะฮะ พอมาขึ้นมาในของหน้านี้นะครับต่อไปนะครับก็เรียกว่าจะเป็นการใส่ในของอีเมลนะครับ อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่าน password นะฮะ และมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ กดเปลี่ยนภาษาได้นะครับตรงข้างล่างนี้มันจะมีอังกฤษแล้วก็ไทยเนาะถ้ามันไม่ขึ้นเป็นภาษาไทยก็กดเปลี่ยนได้นะครับ โอเคแล้วก็กดเปลี่ยนนะครับ อันนี้เน็ตช้ามันจะขึ้นช้านะมันจะแปลให้เราช้านะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ของผมมันแปลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องแรกนะครับ ถ้าเราจะเป็นทางการสร้างบัญชีเนาะเดี๋ยวก็คือสมัครนะครับ ก็คือให้เราใส่อีเมลณปัจจุบันที่เรายังใช้อยู่นะครับ อีเมลที่เรายังใช้อยู่ในณปัจจุบันนะครับ ให้เราใส่อีเมลเข้าไป ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ เขาบอกว่ารหัสผ่านใช่ไหมก็คือ password เนาะ ก็ให้เราทำการตั้งรหัสผ่านเลยนะครับ ถ้าใครตั้งแล้วจำไม่ได้ ก็แนะนำให้เราทำการจด หรือว่าเขียนเอาไว้นะครับ การเอาไว้ลืมนะครับ ถ้าลืมแล้วอาจจะยุ่งยากนะฮะ ก็ให้เราจดเอาไว้เลยดีกว่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ID ผู้อ้างอิง ถ้าเราไม่มีคนเชิญนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้เขาไม่บังคับนะครับ แต่ถ้าใครที่จะใส่รหัสเชิญหรือว่ารหัสอ้างอิง ก็สามารถใส่ของผมได้นะ ถ้าใครใส่ก็จะได้รับค่าในการซื้อหรือว่าค่าธรรมเนียมต่างๆ ในของตัวเว็บไซต์CoinMarketCap นี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็กดติ๊กถูกจากตรงนี้กันเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีช่องให้เราติ๊กถูกนะครับ ว่ายอมรับ CoinMarketCap นะครับ ปริมาณนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้กดติ๊กถูกเข้าไปและเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดไปที่สร้างบัญชีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปในขั้นตอนต่อไปกันเลย ถ้าใครที่ทำการสมัครในของหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราไปว่ามีขั้นตอนอะไรอีกไหมนะครับ หลังจากที่เราทำการกดสร้างบัญชีนะครับ ก็คือใส่อีเมลตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะขึ้นมาในของหน้านี้นะครับ ให้เราทำการ แก้จิ๊กซอว์นะครับ จิ๊กซอว์ที่ผมเลื่อนเอาไว้ตรงนี้นะ นี่ครับ ให้เราเลื่อนจากตรงนี้นะครับ จากจิ๊กซอว์ตรงนี้ให้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็เรียกว่าการแก้แคปชาเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปในของหน้าถัดไปกันเลยนะครับ พอทุกคนนะครับทำการแก้จิ๊กซอว์เสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะขึ้นมาในของหน้านี้และเขาจะส่งในของ การยืนยันนะเขาจะส่งมาในของทางอีเมล ก็คือส่งอีเมลมายืนยันให้เราไปที่อีเมลเพื่อกดยืนยันนะครับ และให้เรานะครับเข้ามาตรงที่อีเมลแล้วก็หาอีเมลในของCoinMarketCap นะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับก็ขึ้นมาประมาณนี้ให้เรากดไปได้เลยนะ เพื่อทำการ confirm นะครับเขามีเวลาให้เราประมาณ 1 นาทีให้เรากดยืนยันนะครับ ก็กดจากตรงนี้กันเลยนะครับ มีเวลาแค่ 1 นาทีนะ ให้รีบๆทำนะฮะ เดี๋ยวไม่ทันนะให้เราโอเค ก็กดเสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาในของหน้าเว็บไซต์เนาะก็ต้องรอมันโหลดนะครับ พอโหลดในของหน้านี้เสร็จก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน พอทุกคนนะครับทำการกดยืนยันเสร็จแล้วนะ และเขาจะส่งอีเมลมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะส่งอีเมลมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ เขาบอกว่ากระเป๋าเนาะ กระเป๋าของ CoinMarketCap เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็การสมัครน่าจะสมัครประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปเข้าสู่ระบบกันดูนะครับว่าเข้าได้ไหม ก็กดไปที่หน้าของ ตัวเว็บไซต์ CoinMarketCap นะครับ แล้วก็กดกากบาทไป จากข้างบนนี้นะครับ ตรงเมื่อกี้นะ หน้าเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ลองเข้าสู่ระบบดูนะครับว่าเข้าได้ไหม ก็กดไปที่ 3 ขีดนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดไปที่เข้าสู่ระบบนะ เลื่อนมาข้างล่างนะครับ เลื่อนมาข้างล่างนะฮะ ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นอีเมลเนาะที่เมื่อกี้ที่เราได้ทำการสมัครเอาไว้ก็คืออีเมลและรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เราทำการใส่อีเมลรหัสผ่านได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะ อีเมลที่เราได้ทำการตั้งเอาไว้ รหัสผ่านที่เราได้ทำการตั้งเอาไว้นะครับ และเราได้โจทย์เอาไว้ก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีช่องทางในการเข้าสู่ระบบเนาะ ก็เดี๋ยวขอใส่สักครู่หนึ่งนะครับ มันจะมีนะครับเมนูในการกดเข้าสู่ระบบนะ ถ้าเราใส่เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ใส่มันก็ยังเป็นสีขาว ถ้าเราใส่เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาเป็นสีฟ้านะครับ ให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ และขั้นตอนต่อไปก็คือการแก้แคปชั่นนะครับ ก็ยังแก้เหมือนเดิมนะครับ การแก้จิ๊กซอว์นะครับ แค่นี้นะครับก็เรียกว่าทำการสมัครแล้วก็เข้ามาในของตัวเว็บไซต์ ที่ประมวลผลนะครับในของคริปโตนะฮะ ก็เป็นเว็บไซต์ CoinMarketCap นะครับ ที่เรียกว่าการซื้อขายคริปโตในณปัจจุบันนี้volume เท่าไหร่นะครับ และการซื้อขายในของกระเป๋าแต่ละกระเป๋ากระเป๋าไหนเยอะที่สุดนะครับ ทั่วโลกนะครับ เป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งนะฮะ ทั่วโลกนะครับในของเว็บไซต์ CoinMarketCap นี้นะฮะ ส่วนในการสมัครก็มีเพียงแค่นี้นะ และสำหรับใครนะครับที่อยากเชิญเพื่อนนะครับ มาสมัครก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ครับ น่าจะเห็นลิงก์กันอยู่นะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีลิงก์ให้เรานะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ มือถือช้าหน่อย โอเค อันนี้นะครับ อันที่ผมบอกว่าสามารถเชิญเพื่อนได้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมต้องขออภัยด้วย คือสำหรับใครที่อยากจะเชิญเพื่อนนะครับ เราต้องมีเพชรนะ เขาบอกว่าเราต้องมีเพชรทั้งหมดประมาณ 200 เพชรนะครับ เราถึงจะสามารถสร้างลิงก์ในการแนะนำเพื่อนได้ แต่ถ้าเราไม่มีเพชรนะครับ ก็คือเราไม่สามารถสร้างลิงก์แนะนำเพื่อนได้นะ แต่ใครที่จะสมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในของทางเว็บไซต์มาให้เอาไว้ใต้คลิปเนาะ ใครที่จะสมัครแล้วก็ดูการซื้อขายคริปโตในณปัจจุบันว่าราคาร่วงเท่าไหร่ ราคาขึ้นเท่าไหร่ก็มาดูกันได้ในของเว็บไซต์ CoinMarketCap นี้นะครับ ข้อมูลต่างๆก็เราๆประมาณนี้นะ นี่เชิญเพื่อนนะครับ แชร์ลิงก์ต่างๆเนาะ รางวัลนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะ โดยใน YouTube นะครับเขามีทำสอนอยู่นะครับว่าการใช้งานในของตัวเว็บไซต์นะครับ CoinMarketCap นี้ใช้งานกันยังไง ซึ่งใน YouTube เขามีสอนเยอะมากนะครับ ไปหาดูได้นะ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็เรียกว่าเราก็มาในของขั้นตอนในการสมัครในของเว็บไซต์นี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่สมัครแล้วนะครับและอยากลองใช้ในของตัวแอปพลิเคชันนะฮะ CoinMarketCap ก็สามารถมาดาวน์โหลดในของ Play Store ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า CoinMarketCap มันจะขึ้นมาเนาะ กราฟราคาและข้อมูลตลาดคริปโตนะฮะก็ตามนี้พอทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดเข้าไปนะครับ พอทุกคนนะครับทำการเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือเข้าสู่ระบบเนาะก็เข้าสู่ระบบด้วยกันใส่อีเมลที่เราได้ทำการตั้งไว้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ที่เหมือนเข้าในของตัวเว็บไซต์กันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าถ้าเข้าสู่ระบบมาแล้วก็จะมีประมาณนี้เนาะ เขาบอกว่าไปยัง MarketCap นะครับ แก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างอ่ะก็น่าจะเราประมาณนี้แหละมั้ง ไม่เห็นไปหน้าอื่นเลยนะครับ นี่ก็ถ้าใครที่จะใช้ในของตัวแอปพลิเคชันก็ใช้ประมาณนี้การเข้าสู่ระบบต่างๆ ก็ ไม่ยากนะครับ แล้วก็มาดูในของราคาแต่ละเหรียญต่างๆนะครับ ก็นี่ครับ มาหาดูได้นะครับว่าราคาขึ้นมาเป็นกันยังไงบ้างนะครับ ส่วนใครนะครับ ก็ถ้าอยากสร้างลิงก์ในการแนะนำเพื่อนก็สามารถสร้างได้นะ แต่ว่าเราดูแต่ละเมนูกันก่อนนะครับ เมนูนี้ก็เป็นพอร์ตนะครับ โดยตรงนะฮะก็คือไล่เรื่อยๆนะ ดูพอร์ตแต่ละพอร์ตก็คือแต่ละเหรียญนะฮะ นี่ดูได้นะครับปุ๊บนี่เลยนะ มันจะรวมทุกเหรียญเลยนะครับ แล้วก็รวมในของการซื้อขายในของแต่ละกระเป๋าด้วยนะครับ ส่งเมนูนาฬิกานี้ก็เป็นข่าวสารต่างๆนะฮะ และตรงหน้ารูปโปรไฟล์นะครับสำหรับใครที่อยากสร้างลิงก์ในการแนะนำเพื่อนเชิญเพื่อนต่างๆ ก็มีแนวทางนะครับ ก่อนที่เราจะไป สร้างนะครับ หรือว่าแนวทางในการสร้างในของลิงก์ต่างๆ สร้างฟรีนะครับ อันนี้ไม่ต้องเติมอันนี้ฟรี และของใครนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะยังไม่ได้เป็นภาษาไทยก็สามารถกดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ โดยการกดจากข้างล่างตรงนี้ โดยการเข้ามาในของ ตรงหน้ารูปโปรไฟล์นะครับ ตรงหน้ารูปโปรไฟล์ที่ผมขีดเอาไว้ให้นะครับ และกดมาตรงที่ภาษาไทยนะครับ กดเข้ามานะครับ มันก็จะตรงนี้นะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษเนาะถ้าของเราเป็นภาษาอังกฤษก็หาเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยจะอยู่ตรงนี้ ก็ให้เรากดติ๊กถูกเข้าไปมันจะเป็นภาษาไทยมาให้เรานะครับ ถ้าของใครจะเป็นภาษาอื่นๆนะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาได้นะครับ และของใครนะครับที่อยากสร้างลิงก์ในการแนะนำเพื่อนนะครับ โดยการต้องใช้ 200 เพจใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเพจ ก็สามารถหาได้โดยการ กดจากตรงนี้นะครับ เพจของฉันนะฮะ กดจากตรงนี้นะครับ ก็คือให้เรามาในของหน้าโปรไฟล์นะ มันจะมีคำว่าเพจเนาะ อันนี้ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ก็กดไปตรงที่เพจของฉันนะครับ ซึ่งก็คือมันจะมีให้เราเช็คอิน หรือว่าล็อกอินต่างๆ ก็เลื่อนมาข้างล่าง เลื่อนมาข้างล่าง ตรงนี้เขาจะมีให้เราล็อกอิน 7 วันนะฮะ ก็ให้เราล็อกอินไป รวมแล้วประมาณได้กี่เพชร เดี๋ยวดูก่อนนะครับ 30 30 50 50 เพชรนะครับ ปึ๊บประมาณ ประมาณ 140 เพชร 1 อาทิตย์ได้ประมาณ 140 เพชรนะ แต่ไม่รู้ว่าอาทิตย์ต่อไปมันจะได้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะได้นะฮะ ก็ให้เราทำการกดไปที่เช็คอินได้เลยนะ รายวันนะครับ กดจากตรงนี้เลยนะ วันที่ 1 นะครับ กดเข้าไป วันที่ 1 ปึ๊บ แล้วก็จะมีให้เราทำการแก้ captcha นะครับ เลื่อนมาปุ๊บ เลื่อนชิซอมานะครับ ให้ตรง ปึ๊บโอเค ได้รับไปแล้ว 10 diamond ก็คือเพชร เช็คอินวันที่ 1 เรียบร้อยครับ ถ้าเราได้เพชรแล้วเพชรของเราก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ My Diamond นะฮะ ผมได้รับมาแล้ว 10 เพชรนะครับ ก็ เช็คอินไปเรื่อยๆนะครับ เช็คอินไปเรื่อยๆ แล้วก็รับเพชรมาสร้างลิงก์ในการแนะนำเพื่อน ก็ใครที่อยากมาทำด้วยกันก็กดจากลิงก์หรือว่าเราเอาลิงก์ไปให้เพื่อน แล้วก็จะได้รับเพชรเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับในของ เว็บไซต์หรือว่ากระเป๋า CoinMarketCap นะครับ เดี๋ยวเราไปในของเว็บไซต์กันเลยนะฮะ ก็ส่วนในการใช้งานต่างๆ ก็เดี๋ยวเอาไว้ผมศึกษาทำความเข้าใจก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ในของวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีในการสมัครในของตัวเว็บไซต์ CoinMarketCap แล้วกัน ใครที่อยากสมัครก็มาสมัครด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสมัครเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับ ก็วันนี้เรามาเพียงแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านมากดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ